ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับท่านเนวินชิดชอบสักครั้งเลยครับมานำนักกีฬาลงสนามเองเลยครับวันนี้มาเป็นเสื้อหมายเลข12นะครับพิมพ์ข้างหลังว่ากู้นะครับก็ถือว่า เป็น กูรูด้วยนะครับสำหรับวงการฟุตบอลเมืองไทยครับวันนี้เดินทางมาเองเลยครับ สำหรับนักกีฬาวันนี้นะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ถือว่าส่งผู้เล่นชุดที่ ดีที่สุดนะครับของทีมนะครับเพื่อจะทดสอบทีมด้วยครับเพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ทำการแข่งขันในรายการโตโยต้าลีกครับในรายการโตโยต้าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกไปนะครับแล้วก็เอาชนะไปได้นะครับส่วนนัดนี้นะครับถือว่าเป็นกลางสัปดาห์ก็จะส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดครับวันนี้ทางทีมชาติบุรีครับก็มีชื่อเป็น11ผู้เล่นแรกหรือว่าจะเป็นกัปตันทีมครับออสมาบา บ้าอิบาเนสนะครับวันนี้ก็ลงเป็น11ผู้เล่นแรกธีรวัฒน์รักพลมครับอารวินจูจีนยาดอนไทยสงฆ์หรือว่าจะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนถือว่าเป็นผู้เล่นที่ชื่อชั้นไม่ธรรมดาทีเดียวอาจารย์นะครับนอกจากนี้มีลูกครึ่ง ของไทยด้วยนะครับอีก2คนนะครับที่เมื่อกี้เห็นชื่อนะครับอีกคนนึงคือเออร์นันเดส ภูมิพานะครับก็ถือว่าเป็น11ผู้เล่นแรกแล้วก็เป็นการทดลองทีมส่วนสำหรับเจ้าบ้านครับเจ้าม้าลำโพง RaYong FC ครับถือว่านัดที่ผ่านมาในฟุตบอลลีกนะครับเราก็สามารถเก็บ3คะแนนสำคัญเพื่อจะ มีหวังในการอยู่รอดในรายการ ยามาฮ่าลีกวันนะครับ โดยเปิดบ้านเอาชนะทีมอย่าง สิงห์ท่าเรือนะครับด้วยสกอร์